สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนหน่วยวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษากันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆนะคะห่อพุ่มสังฆทานนะคะ เราห่อไปทำไมพุ่มสังฆทาน เพราะว่าในวันเข้าพรรษานี้นะคะ เรามีกิจกรรมที่จะไปทำร่วมกันคือกิจกรรมทำบุญตักบาตรนะคะ ถวายพุ่มสังฆทานที่วัดกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนเด็กๆนะคะห่อพุ่มสังฆทาน เด็กๆก็มาดูก่อนนะคะว่าในพุ่มสังฆทานเนี่ยเราจะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีตะกร้านะคะ ใส่ของ แล้วก็จะมีสิ่งของเหล่านี้จะเป็นสิ่งของที่พระสงฆ์นะคะจำเป็นต้องใช้ในช่วงจำพรรษาที่วัดนะคะ เราก็จะนำของใช้ต่างๆเหล่านี้บรรจุลงไปในตะกร้านะคะเราก็เรียงให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ครูเปิ้ลก็จะ เรียงสิ่งของนะคะ ลงไปในตะกร้าให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆก็ ชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะห่อพุ่มสังฆทานนำไปถวายพระในวันเข้าพรรษากันนะคะ ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญใส่บาตรนะคะ เรียงสิ่งของเสร็จแล้วเราก็จะนำกระดาษแก้วสีทองแบบนี้นะคะ มา ห่อพุ่มสังฆทานของเรานะคะ นำตะกร้าวางไปตรงกลางนะคะ เสร็จแล้ว จับกระดาษขึ้นมา จับจีบให้สวยงาม แล้วเราก็จะนำดอกไม้นะคะ ปักลงไปตรงกลางพุ่มนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะพุ่มสังฆทานของเราเราก็จะนำพุ่มนี้นะคะ ไปถวายพระที่วัดนะคะ เนื่องในวันเข้าพรรษานี้ค่ะ เด็กๆ